มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สูญเสียอุ้ม พันวุฒิลูกชายคนเล็กของสมบัติเมทะนี วันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 Facebook เพจภาพยนตร์ ได้โพสต์แจ้งข่าวและแสดงความไว้อาลัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอุ้มพันวุฒิเมทะนี ลูกชายของสมบัติเมทะนี ซึ่งเป็นลูกคนเล็กนะคะ เรื่องเศร้าคนบันเทิงครอบครัวศิลปินแห่งชาติสมบัติเมทะนี สุดเศร้าสูญเสียลูกชายคนเล็ก อุ้มพันวุฒิหรือว่า พันวุฒิเมทะนี สวดพระอภิธรรมศาลา 11 วัดลาดพร้าว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคนบันเทิงของอาตุกาญจนาเมทะนี หลังสูญเสียศิลปินแห่งชาติอาแอดสมบัติเมทะนี ไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2565 ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ครอบครัวต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้งนะคะ เมื่อลูกคนเล็กอุ้มพันวุฒิเมทะนีจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งค่ะ โดยอาจารย์เบิร์ตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์เมทะนีโพสต์ แจ้งข่าวเศร้าของน้องชายคนเล็กในนามของครอบครัวเมทะนีว่า อุ้มไปอยู่กับพ่อแล้วนะครับ พิธีทางศาสนามี 3 วัน เริ่มวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ศาลา 11 วัดลาดพร้าว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมทะนีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ